ยังหันในกูยังอีเนี่ย โทรบ่เจ็บบ่ หือ เจ็บเจ็บ
เจ็บ
ได้ภาษาไหลออก
นี่แบบเป็นแบบ
เหมือนลงน้ำหนักอีกหน่อยเหรอคะชม
เอาละนะ
มันมาจีรักแร้น่ะหมอ
นั่น
ก่อนไง
ไก่เต้านมเสียว
มัน มันบัดได้เดียมันแข็งอยู่อะ
อัน ขูดาเป็นได้ของมันน่ะจันดา
นี่ไง
เป็นว่าเป็นได้
สบายดี
แหละแข็งแรงล่ะ
อืม แข็งแรงเนี่ยกับข้าวทุกวันน่ะ หอดหน้าบอกเลยเหล็กอย่างนี้
นะ
ตัวได้เหล็กอย่างตัวเนี้ยบอกเลย
อ่า
ถ้าตัวบอกของเปิ่นกอยเนาะ
อ่า
มันต้องควบเนี่ยเนี่ย มันต้องอย่างก็โคบเนาะ เอามาควบ